สวัสดีค่ะ เช้านี้จะมาเก็บถั่วนะคะ วันนี้ถั่วได้ผลผลิตแล้วมาจะมาเก็บถั่วไปกินกับน้ำพริกเห็ด พริกเห็ดฟางตอนเช้า เป็นอาหารเช้า ถั่วฝักยาวค่ะ สวยมาก ตอนนี้สีแดงพร้อมเก็บ เก็บเลย ลูกไหนอะหมุนเอาปะอ่าหมุน หมุนเพื่อไม่ให้อ่าดอกเขาร่วง มาเก็บทางนี้ โอ้ ทางนี้ก็ยาวมาก อย่าให้มันฉีกนะ จริงๆควรจะมีกรรไกรเนาะ หมุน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 เอ
นี่นะ
ถั่วพร้อมเก็บชุดแรก โอ้อันนี้ก็ได้อยู่ได้ตำเลยนะเนี่ยเนอะ
อืม
โอ้ยสวยตรงดีมากเลยถั่วฝักยาวเป็นผักชนิดแรกนะคะ ที่เราลงในสวน
โอ้นี่เลยไปตำเอาไปตำ
สวย ยาว
อืม
ยาวมากไปโอ้ แขนหนึ่งเลยนะ ยาวแขนหนึ่งเลยอะตำ
กำลังออกเยอะอยู่ เห็นไหม
คือถ้าเห็นแบบนี้แค่วันสองวันคือได้เก็บแล้วนะคะ เร็วมาก ถ้าถ้าออกดอกถ้าออกผลผลิตมาแล้ว อันนี้เราจะอัปเดตที่เหลือนะคะกำลังออกเยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้เป็นสีเขียว สีเขียวนี่ออกทีหลัง อันนี้ก็น่าจะได้เก็บ วันสองวันก็น่าจะได้เก็บสีเขียว เอาสีเขียวไหม นี่ ลูกหนึ่งเอาไปชิม เอาไปกินกับ ป่นเห็ด
ไปต
เห็ดฟาง เอาไปตำก็ได้ ตำบักถั่วสดๆจากสวน
ำสีเขียวจะสั้นกว่า
เออ ใช่ไหม
อืม
สีเขียวสั้นกว่า เออแต่เราจำไม่ได้ว่าเราซื้อ ของเม็ดพันธุ์ของยี่ห้ออะไรมา ไว้สั้นกว่าเยอะเลยอ่ะ เอ้ยทำไมสั้นจังเลย ถั่วฝักยาวสีเขียว
นี่หวาน
อ่ะถือว่า
พอจะมาไหม
ดูพริกสิ พริกพร้อมเก็บไปใส่ <laughs> ตำถั่วหรือยัง โอ้พริกกระดกนะ นี่ ใกล้ได้กินแล้ว เอาไปทำน้ำพริกหนุ่มได้นะคะเนี่ย ผลจากการปลูกเราก็ได้กินผักสดๆจากสวนค่ะตื่นเช้ามาก็เก็บผักได้ มีเห็ดฟาง เห็ดฟางก็ได้เก็บหลายรอบแล้วนะคะ เห็ดฟางเมื่อวานก็เก็บ เป็นซุ้มที่ไม่ได้ใส่เชื้อเห็ด ออกดีเหมือนกันค่ะ พริก หอม แค่เดินเข้ามาในสวนเราก็ได้ เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตผักสด ปลูกให้ครบ ที่เราต้องการใช้ส่วนมากนะคะ ความสุขเล็กๆข้างบ้านหลังบ้าน ตื่นเช้าเดินออกจากประตูมาก็เจอสวนผัก สวยงาม สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ